Direk Podcast Politics of Everyday Life เพราะการเมืองอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Direk Podcast ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า ของพอดแคสต์ของศูนย์วิจัยดิเรกชัยนาม คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ หากคุณผู้ฟังได้ติดตาม Facebook Direk Jayanama Research Center หรือว่า Facebook ของศูนย์วิจัยดิเรกชัยนามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ฟังจะเห็นว่าในเดือนนั้นนะครับ ทางเราได้มีการจัดกิจกรรมเวทีสาธารณะ เรื่อง Long Take Politics and Election บทสนทนาว่าด้วยประชาธิปไตย การเมือง และการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีเนื้อหาว่าด้วยของการเมืองและการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งในกิจกรรมนี้เราได้จัดเป็นซีรีส์ทั้งหมด สาม ครั้ง โดยในครั้งที่หนึ่งเราได้จัดกันในหัวข้อ Long Take Politics and Election บทสนทนาว่าด้วยการเลือกตั้งและการเมืองแบบ Misinformation ครั้งที่สองว่าด้วยเรื่องของ Long Take Politics and Election สนทนาว่าด้วยการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีกับการเลือกตั้ง และครั้งที่สามนะครับ ได้แก่หัวข้อ Long Take Politics and Election สนทนาว่าด้วยการจับตาสถานการณ์เลือกตั้ง หกสิบหก ฉะนั้น Direk Podcast ใน อี พี นี้จะพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปทบทวนกิจกรรมการสนทนาในครั้งนั้น กับคุณขวัญข้าว คงเดชา นักวิชาการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้า ถึงประเด็นและสาระสำคัญที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนั้นกันครับ ก่อนอื่นต้องขอให้คุณขวัญข้าวช่วยสรุปภาพรวมของกิจกรรม Long Take Politics and Election บทสนทนาว่าด้วยประชาธิปไตยการเมืองและการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สาม ครั้งก่อน ว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
โอเค ได้เลยค่ะ ก็เอ่อเกริ่นอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่าตอนที่เราเริ่มจัดงานกันเนี่ย มันเป็นช่วงที่แบบกระแสเลือกตั้งกำลังมาแรงมาก แล้วทุกคนก็ให้ความสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งพรรคการเมืองเองก็ดีที่มีเริ่มกลยุทธ์หาเสียงที่ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ประชาชนเริ่มหาข้อมูลว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ กฎหมายการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร จะมีการยุบสภาไหมคะ ก็เรียกว่าเป็น ช่วงบรรยากาศที่ คำว่าการเลือกตั้งอีกครั้งนึงเนี่ย เรียกว่าอยู่ในกระแสเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเรามาเริ่มเตรียมความพร้อมหรือว่าชักจูงให้ประชาชนหันมาสนใจมากยิ่งขึ้นไหม จึงมาเป็นงานเสวนา Public Lecture อย่างนี้ค่ะ ที่ชื่อว่า Long Take Politics and Election หรือบทสนทนาว่าด้วยการเมืองแล้วก็การเลือกตั้งนะคะ ของประเทศไทยประจำปี สองห้าหกหก แล้วก็ภาพรวมของงานกิจกรรมเนี่ยเราแบ่งออกเป็น สาม วันด้วยกัน อ่า ก็แต่ละวันก็จะมีธีมหรือว่าประเด็นที่มันแตกต่างกัน โดยที่เราก็มองแล้วว่าแต่ละประเด็นเนี่ย มันเป็นประเด็นที่มีความสอดคล้องแล้วก็อาจจะเท่าทันสถานการณ์หรืออยู่ในความสนใจของประชาชน อย่างประเด็นแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ misinformation นะคะ ถ้าเกิดพูดโดยย่อ เอ่อ ตัวชื่อเต็มๆของมันเนี่ยมันจะเป็นบทสนทนาว่าด้วยการเลือกตั้งและการเมืองแบบ misinformation ซึ่งอันนี้เนี่ยเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการหาเสียงไหม หรือการใช้เครื่องมือในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลต่างๆไปค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็ หยิบยกขึ้นมาอันแรกเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ลองรู้ว่าในสภาพสถานการณ์ที่มันเริ่มมีการเลือกตั้งและมีการหาเสียงเกิดขึ้นเนี่ยข้อมูลที่เขารับฟังหรือได้รับเข้ามาเนี่ยมันเป็นข้อมูลปลอมข่าวเท็จข่าวจริงหรืออะไรมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในปัจจุบันที่เราอยู่ในสภาวะสังคมที่ประชาชนหรือแม้แต่ปัจเจกบุคคลธรรมดาเนี่ยถูกถล่มด้วยข้อมูลหลากหลายหลากหลายมากมายนะคะเราก็เลย นำเรื่อง misinformation เนี่ยมาพูดคุยกันว่า ประชาชนเนี่ยมีเขาเรียกอะไร digital literacy มากพอหรือไม่เพราะว่าในปัจจุบันมันไม่ใช่แค่การรับข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางสื่อเก่าหนังสือพิมพ์หนังสืออ่านเล่นหรือหนังสือ ข้อมูลแผ่นพับธรรมดาทั่วไปแล้วแต่ในช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เข้าถึงไวมากเช่นเดียวกันเพราะงั้นเราก็เลยเชิญผู้เชี่ยวชาญมาที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ สื่อมวลชน โซเชียลมีเดียแล้วก็ประชาประชาชน movement social movement เนี่ยค่ะให้ลองมาพูดคุยกันอันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อแรกนะคะส่วนหัวข้อที่สองเนี่ยวันที่สองเราพูดกันในเรื่องของ electoral technology หรือ การเลือกตั้งเทคโนโลยีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระบวนการการมีส่วนร่วมทางการเมืองหรือการหาเสียงเองก็ดีนะคะอันนี้คือใจความหลักๆตอนแรกที่ตั้งหัวข้อไว้เนี่ยเราต้องการมองว่าในเมื่อการนำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้มันจะยังมีความโปร่งใสสุจริตเที่ยงธรรมในการเลือกตั้งอยู่ไหมมันจะช่วยเพิ่มมากขึ้นหรือแท้จริงแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองและประเทศไทยพร้อมหรือไม่พร้อมกับการเลือกตั้งโดยนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมืออันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของกระบวนการนะคะเราก็ขยับมาในวีคสองหลังจากที่พาผู้คนไปเข้าใจในเรื่องของการหาเสียงเรียบร้อยแล้วทีนี้ค่ะวีคสุดท้ายเนี่ย เรามองว่าสถานการณ์มันมันยังไม่มีอะไรที่แน่นอนแน่ชัดยังไม่มีใครออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีแต่เราเริ่มเห็นถึงกระแสการโยกย้ายทางพรรคการเมืองหรือกระแสการออกมาพูด ในเชิงอาจจะเป็นข่าวลือหรือว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร open secret ก็คือเป็นความลับที่หลายๆคนรู้แต่ก็ไม่ได้พูดกันออกมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยชวนผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายมาเอ่อมาพูดกันใน panel ว่าเฮ้ยจับตาสถานการณ์การเลือกตั้งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรและการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะวนพาเรากลับไปสู่ประชาธิปไตยได้จริงหรือไม่ความคาดหวังของประชาชนแล้วก็สิ่งที่เราจะได้เจอในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเป็นสาม step ของงานกิจกรรม Long Take Politics and Election ที่เราจะพาทุกท่านเนี่ยคล้ายๆเหมือนไปเป็นเส้นทาง journey นะคะตั้งแต่การหาเสียงกระบวนการเลือกตั้งมาจนถึงภาพรวมใหญ่ของสภาวะการแข่งขันทางการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นในภาพรวมโดยที่เราร้อยเรียงให้เป็นเรื่องเนี่ยประเด็นทั้งสามที่เราได้พูดไปถามว่ามันเป็นประเด็นที่ใหม่ไหมถ้าให้ตอบตามตรงก็คือไม่ได้ใหม่มากนักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลข่าวเท็จหรือเทคโนโลยีหรือว่าสถานการณ์ต่างๆมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็อาจจะเห็นคุ้นเคยผ่านตาหรือถ้าให้พูดตรงๆก็คือเป็นเรื่องเก่าเล่าใหม่ แต่เราแค่เปลี่ยนไส้ในกันเท่านั้น ซึ่งไส้ในนี้เนี่ยที่น่าสนใจที่นำหยิบยกขึ้นมาเพราะว่ารายละเอียดที่แตกต่างกัน พอเปลี่ยนแปลงทางบริบททางการเมืองอย่างหนึ่ง ภูมิทัศน์ทางการเมืองอย่างหนึ่ง หรือยุคสมัยอย่างหนึ่งเนี่ยบริบทมันก็ต่างกันไป เพราะฉะนั้นไส้ในเนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ และหลายคนก็อาจจะแย้งว่าเฮ้ยใช้คำว่ายุคสมัยเลยเหรอ ยุคสมัยมันดูเก่าไปไหม แต่ความจริงเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง ก็เป็นอีกยุคหนึ่งแล้วด้วยซ้ำที่จะแตกต่างกับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากเตรียมความพร้อมแล้วก็มาลองเอ่อรวบรวมองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายด้วยว่าการเลือกตั้งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแล้วประเด็นรายย่อยพวกนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงและมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในการเลือกตั้ง หกหก นะคะ
หากพิจารณากิจกรรมในแต่ละวันเราสามารถสังเคราะห์สาระสำคัญในแต่ละครั้งของกิจกรรมออกมาได้อย่างไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเริ่มไปที่อันแรกเลยละกัน ก็คือในเรื่องของ keyword misinformation นะคะ ก็เบื้องต้นเนี่ยเราตั้งคำถามเราตั้งโจทย์ไว้ว่า เอ้ย ในปัจจุบันที่ข้อมูลมันเยอะ แล้วเราก็ไม่มั่นใจเลยว่าอันไหนมันเป็นข่าวปลอมข่าวจริง มันข้อมูลพวกนี้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างไรนะคะ แล้วก็เอ่อมันมีปัจจัยมันส่งผลต่อการเลือกตั้งหรือไม่ในท้ายที่สุด แต่ทีนี้ที่น่าสนใจคือเมื่อในงานวันงานจริงอะค่ะ เราไม่ได้โฟกัสแค่ในเรื่องของการไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง แต่ที่ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอเรียกไล่ทีละชื่อกันว่าเรามีทั้งรสดรกมลพรสอนศรีนะคะ แล้วก็พสดรสุรัชนีศรีใย คุณจิกกี้ แล้วก็คุณโจเบลที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษเลยเดินทางมาจากต่างประเทศมาจากพรรค Liberal Party ของฟิลิปปินส์ที่มาแชร์ case study ของฟิลิปปินส์ที่เพิ่งมีการเลือกตั้งไป แล้วก็เพิ่งเจอประเด็นในเรื่องของ misinformation เนี่ยเขาก็ได้มาแชร์กัน และอย่างที่บอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องมือทางการเมือง แต่เขาแชร์ในแง่มุมที่ว่าเอ่อ เอ่อ misinformation บนแพลตฟอร์มหรือเครื่องมือต่างๆ อาทิเช่นอย่างที่เราเข้าใจกันนี้ว่ามันมีแพลตฟอร์ม mainstream media อย่างช่องโทรทัศน์ทั่วไปที่ประชาชนเข้าถึงได้หรือหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีเอ่อ new media หรือว่าสื่อยุคใหม่อาทิโซเชียลมีเดียที่เราก็พูดกันมาหลายๆปีแล้วว่ามันเข้ามามีอิทธิพลเป็นอย่างมากนะคะ แล้วเขาก็ชี้ให้เห็นว่ามันสะท้อนภูมิทัศน์การเมืองมันเปลี่ยนผันไปมากแค่ไหน และอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากๆในใน misinformation เนี่ยคือการโฟกัสที่ปัจเจกบุคคลในฐานะที่เป็นผู้รับสื่อ และพอเขารับมาเนี่ยเขากลายเป็นผู้แชร์ต่อไปอย่างไรนะคะ อย่างหนึ่งที่อาจารย์สุรัชนีเนี่ยได้พูดก็คือในเรื่องของจิตวิทยาของคนแชร์ เขาบอกประมาณว่าถ้าคนมันรักอะโพสอะไรลงมาเขาก็แชร์ถ้าเกิดพูดตามภาษาวัยรุ่นก็เหมือนแบบถ้าเขาจะรักทำอะไรเขาก็รักอย่างนั้นประมาณนั้นก็ว่าได้ เราก็เลยมองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับที่อาจารย์เขาได้นำมาเสนอค่ะว่าความจริงแล้วเนี่ยการเราจะดู misinformation อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นเครื่องมือนำมาเผยแพร่ แต่คือคนที่รับสารด้วยเช่นเดียวกันว่าเขารับไปอย่างไร และเขานำเอาสารพวกนั้นเนี่ยไปขยายผลต่ออย่างไรในกลุ่มของพวกเขาหรือว่าในกลุ่มของคนตรงข้ามอะค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่ ขยายมุมมองแล้วก็ขยายจากคำถามดั้งเดิมที่เราได้ตั้งต้นไป ในขณะที่พรรคการเมือง Liberal Party จากฟิลิปปินส์ที่มาเนี่ยโอ้เขาเรียกว่าเขามาพูดประสบการณ์ตรงเลยว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาโดนโจมตีด้วยข่าวปลอมอย่างไร และข่าวปลอมเนี่ยวิธีการการใช้ข่าวปลอมอ่ะอันนี้มันจะค่อนข้าง practical มากเลยค่ะว่าเขาโดนโจมตีในลักษณะที่ว่าข่าวปลอมพวกนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แบบปลอมไร้สาระหรือปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ปลอมโดยการที่มันมี base มาจากฐานความเป็นจริงอยู่ แล้วก็เอามาปั่นกระแสปั่นเป็นเรื่องปั่นเป็นราวแล้วทำให้คนเชื่อ แล้ววิธีการทำให้คนเชื่อของเขาเนี่ยเเราอาจจะเคยเห็นวิธีการ พี อาร์ อย่างเช่นแบบไปจ้างดาว TikTok หรือไปจ้าง อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ แต่ที่พรรคการเมืองฟิลิปปินส์เขาได้มาเล่าเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น การจ้างอะไรพวกนั้นเนี่ยมันมัน outdated แล้วมันเก่าไปแล้ว ที่เขาจ้างคือเขาจ้าง engagement เพราะเขาบอกว่ายิ่งมี engagement มาก คนก็จะยิ่งเชื่อว่าคอนเทนต์อันนั้นน่ะเป็นเรื่องจริง อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้พูดถึงกันเยอะมากในประเด็นที่ว่าความน่าเชื่อถือของคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งอะค่ะ เรามองแค่ว่ามันน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ แต่เราไม่ได้มองปัจจัยอะไรที่ทำให้คนคิดว่าคอนเทนต์นั้นน่าเชื่อถือ แม้ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ที่ที่ค่อนข้างเขาเรียกอะไรเป็น input ต่อประเด็นนี้ค่ะ ส่วนอันที่สองประเด็นที่สองที่เราพูดถึงกันในเรื่องของเทคโนโลยีอ่าอันนี้ก็ต้องเรียนเบื้องต้นเลยว่าจากที่ได้ไปอบรมมาที่อินเดียแล้วเขามีการเสนอเทคโนโลยีต่างๆมากมายวิธีการใช้อย่างนู้นอย่างนี้เราก็เลยลองมองกลับมาว่าเฮ้ยเราประเทศไทยเราอะที่เรากาบัตรยังเป็นใช้ปากกาหมึกน้ำเงินห้ามหมึกดำหมึกน้ำเงินกาในกระดาษสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยเราจะมีความสามารถในการพัฒนาไปสู่การใช้แบบ e-voting ไหมหรือใช้ machine อะไรอย่างนั้นไหมอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ electoral technology นะคะซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วอ่ะก็คือเป็นคุณอาจารย์เอกวีมีสุขนะคะคุณยิ่งชีพอาชานนท์แล้วก็ดรสติธรหานิธิโชตินะคะก็ได้เข้ามาอ่าเขาเรียกว่าโต้เถียงแล้วก็ contribute ให้กับในประเด็นของ digital technology กันโดยที่เราเนี่ยแน่นอนเลยว่าเริ่มต้นเราก็ต้องปูพื้นก่อนว่าเฮ้ยเทคโนโลยีมันคืออะไรและสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนมักจะลืมไปเรามองว่าเทคโนโลยีมันต้องเป็น เอ ไอ มันต้องเป็น Chat จี พี ที มันต้องเป็นอะไรที่แบบว้าว Metaverse สุดๆแต่ความจริงแล้วเทคโนโลยีมันก็มันแค่แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรือแม้แต่สิ่งหนึ่งที่ทางท่านวิทยากรได้พูดก็คือว่าแค่กระดาษหรือกล่องเลือกตั้งอันนั้นมันก็เป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่นำมาใช้โดยในภาพรวมเนี่ยเทคโนโลยีมันคือสิ่งเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่ชีวิตของประชาชนหรือชีวิตของคนธรรมดาทั่วไปและอันที่อาจารย์เอกวีได้ผลักคำถามไปต่อคือว่าไม่ว่าจะเทคโนโลยีแบบไหนจะไฮเทคล้ำหน้าไปสู่ Metaverse หรือจะแค่กระดาษปากกาสุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยีพวกนี้ที่นำมาใช้อะมันสามารถ contribute ให้เกิดเป็นการเลือกตั้งที่สุจริตและเที่ยงธรรมได้จริงหรือไม่แล้วก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพรวมที่หลายคนมีคำถามกันอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยดรสติธร เธอก็เห็นด้วยท่านก็มีความเห็นในทิศทางเดียวกันว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เรื่องของสุจริตหรือไม่สุจริตไม่ว่าจะใช้เครื่องมือใดๆก็ตาม และท่านก็ยังได้นำ พวกเราเนี่ยไปสู่ ในอีก area นึงที่มันไม่ใช่แค่กระบวนการเลือกตั้งแต่คือในเรื่องของการที่พรรคการเมืองและประชาชนนำเทคโนโลยีมาใช้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง อย่างพรรคการเมืองเนี่ยเราเห็นว่าเขาหาเสียงกัน จากสมัยแต่ก่อนเราก็จะเป็นแผ่นพับเป็นป้ายข้างทางติดไว้อาจจะเกะกะบ้างไม่เกะกะบ้างอะไรก็แล้วแต่ แล้วในปัจจุบันเขาก็เลย move เข้ามาสู่การเป็นโซเชียลมีเดียการหาเสียงโซเชียลมีเดียการออกไลฟ์ TikTok Reel หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตามนะคะที่เราเห็นกันมันเป็นการกลยุทธ์ทางการเมืองอย่างหนึ่งที่นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเลือกตั้งเพื่อที่จะตอบสนองต่อ target group แต่ละ target group อ่านเด็กหน่อยเขาก็ส่ง message ส่ง ดี เอ็ม ส่ง reel ส่งอะไรกันให้กัน คนที่มีอายุมากหน่อยก็อาจจะยังเป็นเดินหาเสียงตามบ้านแล้วก็ยื่นแผ่นพับหรือมีการพูดคุยกันตามปกติแต่ทีเนี้ยค่ะในฐานะที่เป็นเอ่อ actor เนี่ยเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องของนักการเมืองแล้วทีเนี้ยของ voter เนี่ย voter ในที่นี้เนี่ยเขาเหมือนเป็นลูกค้าแล้วเขาก็มีหน้าที่ในการรับข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะมาพิจารณา และเขาก็ใช้ช่องทางต่างๆผ่านเทคโนโลยีต่างๆในการที่จะรับข้อมูลเหล่านั้นอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทางดร.สติธรได้เสนอมานะคะแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยทางคุณยิ่งชีพคุณยิ่งชีพเนี่ย โอ้เรียกว่าค่อนข้างดูเดือดเผ็ดมันเพราะว่ามีการกล่าวถึงอุปสรรคที่ผ่านมาในเรื่องของการที่การกระบวนการเลือกตั้งนะคะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการนับคะแนนเสียงการประกาศผลเรียลไทม์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็จะเห็นได้เลยว่า ประเทศไทยยังอาจจะยังทำไม่ดีหรืออาจทำได้ไม่ถึงมาตรฐานมากเท่าไหร่นักท่านก็เลยมาพูดว่าเอ้ยมันอาจจะทำได้ดีมากกว่านี้แต่โดยในสรุปแล้วเนี่ยท่านมองว่าแบบบริบทของประเทศไทยมันยังไม่เอื้อให้เรามีไฮเทคโนโลยี ขั้นสูงอย่าง e-voting อย่างในเอสโตเนียหรือในโรมาเนียที่ว่าเข้าไปออนไลน์โหวตแค่นั้นจบเพราะเขามองว่าบริบททางการเมืองไทยสภาพทางการเมืองไทย ยังไม่เอื้อเรายังไม่ได้มีความเป็นเสรีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นำเทคโนโลยีขั้นสูงพวกนั้นมาเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อการที่จะไม่สุจริตแล้วก็ไม่เที่ยงธรรมนะคะซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดไปในสุดโต่งขนาดนั้นแต่ว่าก็มีความเห็นด้วยว่า ปัจจุบันการมีอยู่ของเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนและประเทศไทยเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้มีความพร้อมในกับ เทคโนโลยีที่มันพัฒนาตลอดเวลาและเข้ามาแทรกแซงในชีวิตตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นก็เลยเป็นหนึ่งในประเด็นคำถามที่อาจจะนำไปสู่การเสวนาในอนาคตก็ได้ว่าแล้วประเทศไทยจะพร้อมเมื่อไหร่ในวันนี้เราอาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอใช้คำว่าเต็มไม่เต็มที่ละกันไม่ใช่ว่าไม่พร้อมเลยเรามีความสามารถในระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นสูงแต่ว่าในอนาคตเราจะทำยังไงเพื่อที่จะไปถึงจุดนั้นอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอิเล็กโทรเทคโนโลยีที่มี อาจจะไม่ได้เป็นทาง technician มากนัก แต่ไปมีความคาบเกี่ยวกับสังคมการเมืองค่ะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยซึ่งรู้สึกว่ามันลิงก์กับทุกประเด็นที่เราได้มีการเสวนากันไปทั้งสองวันก่อนหน้านั้น ก็คือเรื่องของจับตาสถานการณ์การเลือกตั้ง หกหก ค่ะ เราได้รับเกียรติจากรสดรธนพันธ์ไล่ประกอบทรัพย์นะคะ แล้วก็พสดรตินอัยลา แล้วก็รสดรประจักษ์ก้องเกรียตินะคะ มาเป็นผู้ร่วมเสวนาในครั้งนี้ โดยที่แต่ละท่านเนี่ยก็มีมุมมอง จากจากในแต่ละแง่มุมเนี่ยมาแชร์ในที่แตกต่างกันนะคะ อย่างตอนแรกเนี่ยที่เราจับได้เนี่ยพูดถึงเรื่อง generation ค่อนข้างเยอะ โดยการนำการเปรียบเทียบระหว่างปี หกสอง กับ หกหก เราจะเห็นว่า first time voter เริ่มมาเป็นเทอมที่หลายพรรคการเมือง แม้แต่ในสังคมเองให้ความสำคัญ first time voter ก็คือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรุ่นใหม่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นน้องๆ Gen Gen Z Gen Z อายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ยี่สิบหก อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งในเมื่อปี หกสอง เนี่ยมีจำนวนค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นฐานคะแนนสำคัญ ในในที่เป็นปัจจัยตัวแปรในการได้ที่นั่งของหลายพรรค แล้วก็ในปัจจุบันในปี หกหก เนี่ย ก็มีมีความสำคัญในแง่หนึ่งเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ได้เป็นจำนวน majority สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน Boomer หรือ Gen Y แต่ว่าก็ ยังมีปัจจัยผันผวนต่อการคำนวณที่นั่งของแต่ละพรรคอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เลยนำเอาเรื่องของ generation เนี่ยมาคิดว่าเฮ้ยมันเป็นปัจจัยตัวแปรเหมือนกันนะ เช่นเดียวกันกับโควิด สิบเก้า แล้วก็การเปลี่ยนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของปี หกสิบ ที่ทำให้ปี หกสอง เนี่ยมันมีความแบบ เอ๊ะ เราจะเลือกยังไงบัตรสองใบบัตรใบเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การคำนวณหารร้อยหารห้าร้อยแม้กระทั่งในปัจจุบัน หกหก เราก็เพิ่งมีเรื่องพวกนี้กันไปมาเช่นเดียวกัน เนี่ยค่ะหนึ่งในอันที่รู้สึกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยคือ voter ที่จะมาออกคะแนนเสียงทั้งในปี หกสอง แล้วก็ หกหก เนี่ยมีความเป็น economic voter ค่อนข้างมาก ซึ่งสามารถเข้าใจได้จากบริบททางสภาพเศรษฐกิจการเมืองณปัจจุบันของไทยที่หลังจากเผชิญโควิดก็ค่อนข้างที่จะ ตกต่ำลงอาจจะไม่ได้แบบสูงมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงกังวลในเรื่องปากท้อง เพราะงั้นก็เลยเป็นที่มาของการเพิ่มขึ้นใน economic voter หรือประชาชนที่ให้ให้ความสนใจกับทางด้านเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปต่อกันว่าแล้วในเมื่อมองเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยนโยบายที่ออกมานโยบายส่วนมากของหลายๆพรรคอ่ะมันเหมือนกันหมดเลย มันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันขนาดนั้น โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจ ที่พูดถึงเรื่องปากท้องอย่างใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเงินเดือนหรือเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ จะมีความแตกต่างในแต่ละพรรคก็ในเรื่องของ issue base เท่านั้น อย่างเช่นพรรคการเมืองหนึ่งที่เน้นแถบนี้ก็จะเอา issue base อันนี้มามาใช้ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนั้นก็เป็นในเรื่องของกลยุทธ์ของพรรคการเมืองแต่ละที่ก็ ว่ากันไปตามสูตร ทีนี้ค่ะ เมื่อเราเราเห็นความเป็น economic voter เนี่ย อีกแง่หนึ่งเราก็เห็นความเป็น party loyalty เหมือนกัน หรือว่า party identification โดยที่ทางวิทยากรเนี่ยเขาได้เสนอว่าในขณะที่ Gen Y Gen Boomer หรือ Gen ที่มีอายุขึ้นมาหน่อยเนี่ยเขาให้ให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้อง ในขณะที่เรื่องบริหารของเอ่อของคณะรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ปากท้องสำคัญกว่า แต่เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของ identity ความเป็น party loyalty ความเป็นว่าแบบอ๋อพรรคนี้ฉันถูกใจ อุดมการณ์ก็เลยมานะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในการในการ ศึกษาภูมิทัศน์แล้วก็บริบทของการเลือกตั้ง หกหก ที่ถามว่ามันมีความใกล้เคียง หกสอง ไหมก็ใกล้เคียง แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกัน เพราะว่าระยะเวลาเนี่ย สี่ปีก็ก็มากพอที่จะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนในพฤติกรรมทางการเมือง ค่านิยมแล้วก็ความเชื่อด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จับได้ก็คือเรื่องปากท้องในสำคัญที่สุดในการ เลือกตั้งครั้งนี้ แล้วก็อุดมการณ์น่าเศร้าว่าอาจจะเป็นรองลงมานะคะ แต่ก็หวังว่าในตัว generation เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะ ให้ความสนใจแล้วก็ชูเรื่องนโยบายอุดมการณ์มากขึ้นเท่านั้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้มีเรื่องของความรุนแรงในการเลือกตั้ง ซึ่งแน่นอนว่าลดลงอย่างมาก ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ เมื่อหลาย ๆ ปีก่อนหรือแม้แต่เพื่อนบ้านที่มันยังมีความรุนแรงเกิดขึ้นในการเลือกตั้ง เพราะว่าความรุนแรงในการเลือกตั้งเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นภาพลบในทันที แล้วก็มีผลต่อ image ของแต่ละพรรคการเมือง ซึ่งอาจจะไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ ในในในยะหนึ่งเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่า สถานการณ์การเลือกตั้งปัจจุบันเริ่มเข้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ ก็คือมีพลวัตที่เดินหน้าไปในทิศทางบวกมากกว่าแต่ก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงการปราศัยการพูดเสรี ต่างๆในการแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ตอนท้ายท่านวิทยากรทั้งหลายก็ได้มาขมวดว่าความจริงมันก็ยังยากอยู่ที่จะบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะทำพาเราไปสู่ความเป็นปกติไหมอ่าแล้วความเป็นปกตินี้เนี่ยมันเหมือนมันคือประชาธิปไตยหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็ยังเป็นคำถามที่เราอาจจะพูดคุยกันได้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในประเด็นโดยคร่าวของ อ่าการเสวนาทั้งสามที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกันค่ะ
มีประเด็นไหนของวิทยากรในแต่ละวันที่คุณขวัญข้าวอยากยกมาเล่าให้ฟังกันบ้างไหมครับ
ความจริงเนี่ยในในงานเสวนาเรารู้สึกว่ามันมีหลายประโยคมากที่โดนใจแล้วก็สะท้อนต่อสถานการณ์ปัจจุบัน มากๆ อย่างเช่นของทาง ในทางท่านอาจารย์ใน เลคเชอร์ของ Misinformation เนี่ยค่ะ ท่านบอกว่า ไอตัวแพลตฟอร์มที่ดูเรื่องการเผยแพร่ข่าวสาร เอาว่าง่ายๆก็เป็นโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยค่ะ คนทั่วไปอ่ะมันไม่ใช่ customer เขาไม่ใช่ customer เขาไม่ได้เป็น user แต่ความจริงแล้วอ่ะเขาเป็น product ที่แพลตฟอร์มใช้ในการทำกำไร เช่นเดียวกัน พออาจารย์พูดอย่างนี้เราก็เลยคิดต่อไปว่าเฮ้ยเช่นเดียวกันทางพรรคการเมืองหรือทาง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็มองประชาชนหรือ voter เนี่ย อาจจะไม่ใช่ customer แต่เป็น product อย่างหนึ่งที่เขาพยายามจะต้อง ทำกำไรหรือในในยะหนึ่งก็คือการทำให้ได้ที่นั่งเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ลิงก์ไปต่อกับ quote ที่ทางท่านอาจารย์ดรสติธรได้พูดในเรื่องของเทคโนโลยีว่า ประชาชนอะไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนนักการเมือง เพราะนักการเมืองต้องเป็นฝ่ายเดาใจประชาชน อันนี้เราจะเห็นถึงความ clash กันในระหว่างความคิด mindset หนึ่งที่มองประชาชนไม่ใช่ customer ไม่ใช่ลูกค้า แต่เป็น product ที่เขาจะต้อง จะต้องได้กำไรจากผลประโยชน์ของ customer นี้ ในขณะที่อีกมุมหนึ่งเนี่ย ประชาชนเป็นลูกค้าพรรคการเมืองจะต้องเซิร์ฟพรรคการเมืองจะต้องเดาใจประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยมองว่ามันเป็นการ balance กันที่พรรคการเมืองจะต้องหากลยุทธ์ที่ดีให้ได้ว่าเขาจะ ทำยังไงที่จะดึงใจประชาชน เพราะยังไงเนี่ยประชาธิปไตยมันก็คือการในนัยยะหนึ่งมันคือ number game ประชาธิปไตยและการเลือกตั้งนะคะ มันคือ number game ที่ ยิ่งอยู่ได้เสียงมากเท่าไหร่ you you ยิ่ง secure ที่นั่งในสภาได้มากเท่านั้น และทำยังไงถึงจะได้เสียงมากก็คือการซื้อใจประชาชน และการซื้อใจประชาชน you ซื้อยังไง you ซื้อในการเข้าหาเขาแบบเป็น customer หรือเข้าหาเขาในการเป็น product นะคะ อันนี้ก็เลยมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน quote ที่เรารู้สึกว่า เออ ทำให้เราชวนมาคิดต่อได้เรื่อยๆว่าการ treat ประชาชนอย่างไร มันก็จะก่อนการเลือกตั้งอะค่ะ มันก็จะนำไปสู่การบริหารหลังการได้รับเลือกตั้งเช่นเดียวกันค่ะ
ในฐานะที่คุณขวัญข้าวเป็นทั้งผู้จัดงานผู้ดำเนินรายการ รวมถึงยังเป็นนักวิชาการที่ติดตามในประเด็นเรื่องของการเมืองและการเลือกตั้ง ในการเลือกตั้ง หกสิบหก ที่กำลังจะถึงนี้มีอะไรที่เราต้องให้ความสนใจ หรือให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
จากที่ทำเรื่องการเลือกตั้งมาแล้วก็ติดตามมาค่อนข้างระยะหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาส่วนตัวตอนนี้สนใจในเรื่องของการแบ่งเขต ประชาชนหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นถึงความสำคัญว่าเฮ้ยการแบ่งเขตมันมีผลต่อการเลือกตั้งนะ แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นในประเด็นยิบย่อย ถ้าพูดในภาพรวมใหญ่จริงๆแล้วเนี่ย การเลือกตั้งมันเป็น เขาชอบพูดว่ามันเป็นรากฐานของประชาธิปไตย ซึ่งถามว่าจริงไหมแน่นอนเราไม่ปฏิเสธว่ามันจริง แต่เราก็ต้อง acknowledge ว่าการเลือกตั้งมันก็เป็น number game เหมือนกัน และ number game ในที่นี้เนี่ย ก็คือการที่คุณวินเสียงส่วนใหญ่นะคะ อันนั้นคือเราอาจจะทราบกันดีในหลักการของการเลือกตั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะพูดก็คือว่า นี่คือช่วงเวลาที่ประชาชนจะมีอำนาจมากที่สุด สิ่งที่คน อาจจะมองข้ามไปก็คือเวลาเราพูดถึงว่าเฮ้ยประชาธิปไตยคือระบอบ การปกครองที่ประชาชนมีอำนาจเนี่ย เวลานี้คือเวลาที่เราจะได้แสดงอำนาจอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้อง รำลึกไว้ว่านี่คือช่วงเวลาที่เราจะสามารถต่อรองกับผู้ที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนและผู้ที่จะเข้ามาบริหาร ประเทศของเรา ไม่ใช่ว่า โอเคนโยบายนี้เขาเสนอมาแล้วเราก็แบบอ่าโอเคถูกใจไม่ถูกใจแต่คือมันควรจะเป็น two way communication เวลาพรรคการเมืองเขาปราศัยเราก็อาจจะเสนอได้ว่าความจริงอ่ะคุณควรรับฟังเสียงประชาชนมากกว่านี้นะนโยบายมันไม่ได้ตอบรับเท่าไหร่นโยบายมันดูดีแต่มันแค่ประชาชนกลุ่มเดียวเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะเพราะนี่มันเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนมีอำนาจแล้วเราควรจะใช้อำนาจของเราในการที่จะบอกว่าเราต้องการอะไรอย่างแท้จริงไม่อย่างนั้นมันก็จะกลับไปที่การเมืองเก่านโยบายอะไรมาเราไม่ได้สนใจเราสนใจแค่ตัวบุคคลเราสนใจแค่ตัวพรรคการเมืองหรือเราสนใจแค่ว่าโอเคเราเลือกคนนี้เพื่อที่ไม่ให้อีกคนนึงเข้ามาอยู่ในคณะรัฐมนตรีเท่านั้นเราอันนี้เนี่ยพอใหญ่ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่ ดู พูดเยอะพูดแบบนักวิชาการนะคะแต่เราคิดว่า ยังไงก็อยากจะย้อนกลับมาในประเด็นของหลักประชาธิปไตยหลักค่านิยมเสรีแล้วก็ความเป็น ประชาชนคนไทยที่มีสิทธิ์มีเสียงอยู่เหมือนเดิมนอกจากนี้เนี่ย เรายังมองว่าการเลือกตั้งอ่ะประชาชน ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรวจสอบแค่ก่อนการเลือกตั้งและระหว่างการเลือกตั้งเท่านั้นแต่หลังการเลือกตั้งอ่ะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าหลังการเลือกตั้งอ่ะเขา treat เรายังไงอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญมากกว่าก่อนที่ว่าเขา treat เราก่อนหน้าการเลือกตั้งยังไงเพราะฉะนั้นหลังการเลือกตั้งประชาชนเองก็ควรที่จะต้องรำลึกไว้ว่าอำนาจเราก็ยังมีอยู่นะถึงจะไม่ได้แสดงในการขีดปากกาแต่เราก็สามารถทำได้ในทิศทางอื่นและสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมทางการเมืองแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยนโยบายที่สัญญากันไปอ่ะมันไม่ใช่อย่างนี้นะคุณทำผิดนะหรือว่าคุณทำคุณเมินเฉยต่อเสียงของเราได้ยังไงพอคุณได้รับการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการเลือกตั้งมันเป็นแค่จุดหนึ่งแต่การมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนตั้งแต่ก่อนระหว่างและหลังคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นค่ะอันนี้ก็คืออาจจะดูเป็นภาพใหญ่ภาพรวมเกินไปอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นย่อยๆที่ได้มีการพูดก่อนหน้านี้แต่อันนี้เป็นประเด็นที่อยากจะสื่อให้แก่สังคมได้ลอง ตระหนักเห็นว่า นี่คือสังคมไทยที่เราเป็นพลเมืองอยู่และเรามีความรับผิดชอบเราอยู่ในนั้นเราได้รับผลกระทบและเราสามารถเปลี่ยนมันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณขวัญข้าวมากเลยนะครับที่มาช่วยสรุปประเด็นของกิจกรรมทั้งสามวันให้พวกเราได้ฟังกันในม้วนเดียว และยังคงไว้ซึ่งสาระสำคัญของในแต่ละกิจกรรมได้เป็นอย่างดี หากพอดแคสต์ของเราพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างก็สามารถแชร์ให้กับเพื่อนสนิท คนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานฟังกันได้นะครับหรือกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆของพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ ท่านสามารถรับฟังเนื้อหาดีๆจากศูนย์วิจัยดิเรกชัยนามได้ทาง Direk Podcast ผ่านช่องทาง SoundCloud และ Spotify รวมทั้งยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและสาระดีๆจากพวกเราได้ทาง Facebook ดิเรกชัยนาม Research Center